อ่ะครับผมอัดใหม่ครับ เรามาอยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ Twitter ว่างหนึ่งครับ <coughs> ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ของที่เราจะได้มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ คลิปที่แล้ว มันเสียงมันอื้ออึงอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมก็อัดเงียบๆเนี่ย แต่ว่ามันไปดังอะไรไม่รู้ตึกตักตึกตักอ่ะ ผมมีครับ หมวดหนวดมีไป ไปดูที่ชุดนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาท ไอ ดี นี้ชุดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่ทันไปดูคลิปก่อนหน้าได้อีกทีครับ ปิดเสียงดูแล้วกันนะ ผม ผมไม่ลบแต่ผมอัพ อัพซ้อนไปเลยดีกว่า ชุดตามนี้นะครับ หมวก หมวกเข้าเซต อันนี้พวกนี้มีนะครับ อ่า หมวกกันน็อก ประมาณนี้นะครับ กระเป๋าค่อนข้างมีเยอะนะครับ เครื่องประดับมีตามนี้นะ อ่ะ นี่ชุด ชุดมัมมี่นะครับ มัมมี่สนเจิ้น ชุดพายครับ พายแอปเปิลนะครับ ก็คือมีนะครับ เดี๋ยวใส่ตรงนี้อ่ะ มีนะครับ ขอใส่อยู่ในนี้ ก็มาดู Material มีห้าอันนะครับที่เหลือ ล่มตามนี้ครับ อันนี้นี้น่าจะสุ่มมาเยอะเหมือนกันครับ โอ้โห เนี่ยอะไรเต็มไปหมดอ่ะ อ่ะเรามาดูที่ไฮไลท์ของงานดีกว่าครับ งานนี้ ไม่มีไม่ได้ครับไฮไลท์ ปืนเลเวลเจ็ดน้ำแข็งนะ เอ เค เอ็ม เอ็ม สิบหก ใหม่เลเวลสี่นะครับ ตะกาไม่มี เวลเจ็ด เวลเจ็ด เซตเดอะฟูลมีนะครับ อ่ะ เวลสอง เวลสอง อ่ะ เวลสามนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ปืนนี้ ไอ ดี ทุก ไอ ดี เป็น ไอ ดี ที่ฝากขายนะครับ ถูกใจอันไหนก็ติดต่อผมมาได้ครับ เบอร์มีผมทิ้งไว้ให้แล้ว กระทะนะครับ ทะอัพมี อัพเต็มไปแล้ว อ่ะ ของประมาณนี้นะครับ กิฟเบิร์ด เดี๋ยวผมไปใส่ชุดนี้ก่อนดีกว่า เออ ชุดเนี้ย เรามาดูที่ฉายานะ อ้าว ฉายาคนข้าง เทพจุติ อ่า ตามนี้ครับ ธงไทย อืม แก้ไข อวตาร อ่า ตามนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้ เสียงจะดีนะครับ กรอบ ชื่อนะครับ เอทซีซั่นสิบเอ็ด อ่ะ ใคร คราวซีซั่นแปด อ่ะ ตามนี้ครับ ก็ขาดอะไรครับ นก นกเต็มนะครับ ก็ใคร ดูสองคลิปซ้อนไปเลยแล้วกันครับ แต่อีกคลิปหนึ่งปิดเสียงแล้วกัน เสียงไม่ดีเลยอันนั้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม